สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งพารวยเช่นเคยเนาะ วันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวนะคะ หวยลาวชุดโค้งสุดท้ายมาแบ่งปันเช่นเคยเนาะ ก่อนไปรับชม เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก่อนไปรับชมเดี๋ยวให้ดู ตัวเดิมเนาะ ของวันที่ 28 นะคะ พี่น้องจ๋าวันที่ 28 ก็ ดู เกือบเนาะ28 มาออกล่างของ 5 ตัวนะคะ แอดสรุปทั้ง 6 ตัว 5 ตัว 4 ตัวเนาะ ส่วน 3 ตัวบนเหมือนกันนะคะ พี่น้องจ๋าดู 54 แอดมี 52 มี 35 มา 54 นะคะ พี่น้องจ๋า อันนี้ก็ถ้าใครนำไปเป็นแนวทางของ 5 ตัวนะคะ ก็คงได้ 28828 เนาะพี่น้องจ๋า ยังไงก็ตามต่อกันเนาะ ตามต่อกันของวันที่ 30 นะคะ แนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋า แอดสรุปทั้งหมดเพราะว่าแต่ละพื้นที่เล่นไม่เหมือนกันนะคะ ชุดเน้นชุดกันนะคะ บางคนก็ว่าเอาแค่4ตัวเนาะพี่น้องอย่าเอาตัวเองเป็นบรรทัดฐานนะคะ พี่น้องจ๋า เล่นไม่เหมือนกันแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะคะ มาดูตัวที่แอด เน้นนะคะ เดี๋ยวแนวทางเลขธูปเดี๋ยวแอดให้ตอนท้ายคลิปนะคะงวดที่แล้วก็หลุดไปเนาะแต่ว่างวดนี้เผื่อใครชอบนะคะ ก็นำมาแบ่งปันนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องตามเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะแอดถ่ายรูปไว้แล้วเอาไว้ไหนเนี่ยแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ สำหรับตัวที่เน้นเนาะ ตัวที่เน้นก็จะมี 49 นะคะ อย่าลืมกลับหัวเป็น 46 เด้อพี่น้องจ๋า 34 03 นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี 47 37 92 นะคะ แอดให้4คู่เนาะพี่น้องจับแป๊บหนึ่งนะคะ อีกคู่หนึ่งนะคะก็คือ04นะคะ เดี๋ยวเรามาดูชุด3ตัวนะคะสำหรับ3ตัวที่แอด ทำออกมาก็จะมี3 4 9 0 3 4อันนี้แอดก็ตัดให้แล้วเนาะ แล้วก็7 0 3นะคะ ถ้าใครชอบก็ค่อยตามเด้อพี่น้องจ๋าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูเลขทูปนะคะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง แอดเขียน49 49กับ46นี่แอดชอบมากเลยนะเป็น46ด้วยนะคะ สำหรับแนวทางเลขทูปนะคะ แอดยังไม่ได้ตัดให้เด้อพี่น้องจ๋าตัดเอาเองนะคะตัดเอาเองนะ ตัดเอาเองนะคะอย่าลืมนะคะ9กับ6ตัวเดียวกันนะคะอย่าลืมกลับหัวเนาะ จดไว้แคปไว้นะคะอันนี้แอดเพิ่งจุดแล้วก็ ให้ดูเลยนะคะยังไม่ได้ตัดให้นะคะ ถ้าชื่นชอบก็นำไปเป็นแนวทางนะคะ สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะเงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ